สวัสดีค่ะ มาค่ะ เมี่ยงปลาเผาค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อ เมี่ยงปลาเผา ปลานิลเผายั่วๆจ้า บ่ได้กินดนเนาะ คำใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้อง ราดลงไปเลย อืม อืม แซ่บ ทำไมน้ำจิ้มมัน ถั่วตัดเนาะ เข้ากันเลย ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักพ่อใหญ่โม่ด้วยค่ะ ตาโมคนเดิม เป็นสปอนเซอร์ให้เลยมันเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ ตาโมเป็นสปอนเซอร์ให้แม่โรสนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ่ได้พ้อโดนว่าซั่น จัดให้แม่โรสชุดหนึ่ง จุกๆ มองเห็นบ่พี่น้อง มา อืม อืม ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อืม มันกินร้อนๆพี่น้อง เสียดายไม่ได้กินร้อนๆ ต้องซื้อมาแล้วกินเลย อันนี้รู้สึกมากแล้วแบบ เอามาไว้ก่อนมาค่ะ รอปิดร้านก่อน ค่อยได้มาถ่ายคลิป ว่าเป็นหยังแซ่บคือเก่า คำสุดท้าย อืม